ดีช่วงเช้ามืดค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปดักปลาซิวนะคะทุกคน พาไปดักปลาซิว ปลาซิวขึ้นเต็มเลย วันนี้แฟนไม่อยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้หว่านแห แฟนไปตั้งแต่ตี 5 วันนี้แม่น้องปุ้มปุ้มจะพาลงไปดักข้างล่าง อากาศครึ้มๆ ปลาซิวจะมาเยอะนะทุกคน ดักไว้ ดักไว้ เดี๋ยวช่วงประมาณ 8 โมงมาเอาขึ้นนะ พาน้องปุ้มปุ้มไปโรงเรียนก่อนแป๊บหนึ่ง น้องมา น้ำเริ่มลดแล้ว
น้ำบ่ลึกบ่ครับ
บ่ ลึกแบบลึกไม่มากหรอก ดักไว้ เดี๋ยวตอนประมาณ 8 โมงมาดู
บริการฝากหมายเลขโทรศัพท์ Welcome to call back service.
เอาต้องเราต้องดิต้อง พี่เจียงมาที่แบบ นี่เขาเรียกว่า ยังไง ไม่บอก ต้องงานคนเดียว นี่แบบว่า ว่าทำไงก็บอก ที่ต้องเราถึงว่า เอาไป นี่ออกไปนี่ นี่บอก นี่ อะไรแบบนี้บ่ ฮะ เอานี่นะ เดี๋ยวดู ไว้ทำปลาไว้เลย ไว้ทำปลา
ดักไว้เดี๋ยว ตอนเย็นๆตอน8 โมงเรามาดู ไปดูกุ้ง ดูกุ้งกัน ต้องใส่บูท ปะ พาไปดูปลากุ้ง โอ้ดูปลาซิว แฟนไม่ได้อยู่นะถ้าแฟนอยู่นะมาหว่านแล้ว เดี๋ยววันหลังก่อนวันหลังแฟนอยู่เดี๋ยวจะพาแฟนมาหว่านนะ ทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็เยอะปลาซิวเนี่ย เยอะมาก ดักไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวตอน8 โมงมาดู มาลุ้น เนี่ยตรงนี้ก็เยอะปลาซิว ดูกุ้ง ดูกุ้งดูกุ้ง น้ำไม่ไหลแล้วนะกุ้ง เห็นไหม น้ำไม่ไหลแล้วกุ้งก็ไม่ค่อยถูกแล้วเนาะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ดีทุกคน ขาตั้งกล้องก็ไม่ดี อ๋อ ชำรุด อุ๊ย ถูกอยู่ ถูกอยู่ทุกคน ถูกอยู่ ชำรุด โอ้ ทุกคนถูกอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวเอามาดักใหม่ นี่ เดี๋ยวเอามาดักใหม่ทุกคน นี่ก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง นี่ คนถูกอยู่จ้า เดี๋ยวให้ดูนะคะ มาดูตอนเทกุ้งจ้าทุกคน ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งหอย เดี๋ยวอันไหนชำรุด เดี๋ยวเราจะเอามาทำใหม่นะ เราจะเอามาซ่อม ถ้าดักจริงๆ อ่ะ พอได้กินอยู่นะทุกคนนะ นี่ นี่ คน ดักแค่สองอันนะเนี่ย ดักแค่สองอัน นี่ กุ้ง เราจะเอาหอยออก คน เราเอากุ้งปล่อยในนี้แล้วทุกคนนะ เราปล่อยกุ้งใส่นี้แล้ว โน่น โน่น น้องกำลังเกาะอยู่ข้างๆ นะ น่ะ เราปล่อยไว้ตรงนี้แล้วนะ ถ้าน้อง ไม่รู้น้องจะรอดหรือเปล่า วันนั้นปล่อยอะ มีปลาตัวใหญ่กินหมดเลย รอบนี้ก็น่าจะรอดนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูที่ดักปลาซิวใหม่นะคะ ตอนนี้คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะ นี่น้องปลาที่ปล่อยเมื่อกี้ค่ะ น้องกุ้ง